สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาบอกข้อดีของการผสมเทียมครับ หลักๆก็คือเราจะสามารถเลือกพ่อพันธุ์ที่ดี ตัวใหญ่เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ในคอกวัวของเราได้ ปรับโครงสร้างจากแม่สู่ลูกให้ตัวใหญ่และสวยงามครับ และการผสมหลอดก็มีข้อดีครับ วัวแม่พันธุ์จะบ่มีเสี่ยงต่อการติดเชื้อในระบบสืบพันธุ์ เช่นโรคยูเรียพลาสมา เพราะการผสมพันธุ์แบบใช้พ่อคุมฝูงมีโอกาสติดเชื้อได้ครับ เพราะพ่อคุมฝูงผสมมาหลายโต เราก็บ่รู้ว่าแม่วัวตัวใดเป็นโรคมาแหน่ ถ้าเราเอามาผสมแม่พันธุ์ของเราอาจจะมีโอกาสติดเชื้อไปนำกันครับ และการผสมเทียมก็จะสามารถคาดการณ์การคลอดลูกของแม่วัวได้ดีครับ เพราะเราจะรู้วันเวลาในการผสม และนับวันกำหนดคลอดได้อย่างแม่นยำกว่าผสมพันธุ์แบบพ่อคุมฝูงครับ แต่ว่าเราก็ต้องคอยสังเกตเวลาวัวเป็นสัดให้แม่นยำ จับรอบเป็นสัดให้แม่นๆคือกันครับ ต้องจดบันทึกรอบเป็นสัดไว้เพื่อการผสมเทียมจะได้ให้มีประสิทธิภาพ